สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ้งบ่าวลาว สานต่องานสร้างบ้านมื้อนี้ ลงสีห้องพื้นพี่น้อง กาแม่นได้น้องทรายเนาะเบาก้างแล้วก็เบากล้วยเพิ่นมาซอยมื้อนี้ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศลงสีภายใน ที่แรกว่าสิทาด้านข้างก่อนแหละวังเช้าเนี่ยมืดพ้นก็เลยว่าลงสีด้านหน้าแล้วก็ต่อด้านในไปเลย นี่มันลงสีแล้วเด้อสีขาว
ของแท้ของแท้
เป็นจังใดพี่น้องงามอยู่บ่
เรื่องของ เป็นฝีมือล้วน
สามีว่างามได้ อ้าวขอขึ้นก่อน <laughs> ลงสีห้องพื้น สีขาวแล้วก็ ใส่ถุงยางมาบัง เพื่อบ่ให้สีมันตกถึกนะพี่น้อง กันอย่างดี สบายดี
โอ้
บ่าวกล้วย
สบายดี พี่น้อง
น้องทราย
พอคือเก่ามื้อนี้
<laughs> พอกันคือเก่าเมื่อยอยู่บ่
มา พ่อกับสีทาสาง ทาสาง
<laughs> สร้างพี่น้อง
สร้างทาสีเด้อเนาะ
สร้างทาสี ใครอยู่เนาะเฮ็ดเวียกอยู่ห่ม
อยู่ห่มอยู่ห่ม
ที่แรกว่าสิเฮ็ดภายนอกก่อนเนาะ
โอ้แดดอยู่นอกบ่ได้ฮ้อน
และ ตอนเช้าค่ะมันครึ้มก็เลยว่า เฮ็ดภายในก่อน ไปแดง งามเนาะ ขนาดลงสีขาวก็ยังงาม
อาเชียวพื้นในงานเลย
งามงาม
มันเจอสีแท้จะทำได้
<laughs>
โอเค
อ่า
เจอสีแท้ให้งามแล้วเนาะ
สีแท้สีแท้โอ้ยแฮงงามกว่านี้แหละ เป็น ยังลงพื้นก่อนลงพื้นเรียบก่อนจังหน่อย
มาเบิ่งด้านนี้ เบากุ้ง เพิ่นกำลังเอาสกอตติดวงกบปองเอี่ยม
ป้องกันพี่น้องเลย
ป้องกันบ่ให้
สบายดีพี่น้อง
สีเฮาตกถึกมันจังงามเนาะเวลาเฮาแกะออกมา จังบ่มีรอยเปื้อน
กันนี่แล้วมันปลอดภัยไปเลย มันสบายเนาะ เวลาเก็บงานมันก็สบาย ป้องกันกับวงกบทาลวดเลย มันสะดวกสบาย มันก็เห็นให้เราไวขึ้น
โอ้ตัวสีทองมันสามเลย
ด้านนี้เพิ่นติดแล้วก็ ส่วนด้านนั้น
มันจะว่าอีหลีมันตัว
เบาก้างกับเบากล้วยเพิ่นก็เป็นคนทา
สี พอกุ้งสิไล่เก็บสีเนาะแล้วเราก็ไล่เก็บตามขอบนี้เนาะ
ด้านนี้ก็แม่นทาแล้วแหล้วเนาะมีแต่เราเก็บสีเล็กๆน้อยๆมุงนะ
เป็นไงกัน
นะ
แล้วอันนี้ที่เห็น เป็นขาวๆเนี่ยสกอตเด้อมาแล้วก็
เป็นคราบ
พอ ลงสีแท้ไม่ใช่ลงสีแท้เนาะลงสีแท้เรียบร้อยบนจึงแก้ตัวนี้เอาสกอตติดป้องกันวงกบเวลาทามันก็สะดวกสบายเนาะ เบากุ้งกับหน้าที่ของเบากุ้งก็คือ ติดสกอตแล้วป้องกันวงกบแล้วก็ เก็บสี
<laughs> เก็บสีตามขอบ
ส่วน เบา ส่วนน้องชายแล้วก็เบากล้วยแล้วเพิ่นสีอันนั้นพี่น้องไล่ ขึ้นสีพอขึ้นสีห้องพื้นก็ประมาณจัก2 มื้อก็น่าจะแล้วแล้วลงสีห้องพื้นแล้วแล้วก็ สีลงสีแท้เนาะเพราะว่าอันนี้มันแห้งไว้พี่น้องลงแป๊บเดียวแห้ง เพราะว่าเป็นสีอันนั้นแน่ของ AD นะเนาะ ของแพงๆมันก็ <laughs> ไว้ที่อะไรลงมันก็งามอันนี้ยังไม่ลงหนาไปเลย ส่วนทางหนานะลงหนาเพราะว่าทางหนาให้มันงามมันเด่นถ้าคันเราลงสีแท้ๆมันเฮาทามันก็บ่เปลืองหลายครับ อันนี้ก็บ่ได้ลงหนาบ่ได้มีแต่ถ้าว่า
ลงพอประมาณเนาะ
ทาแล้วหมดถ้าว่าสีมันเหลือ เขาก็สิมาล้ำบ่ได้มันนั่นน่ะมันบางเนาะ
บ่ได้บ้างเราก็ทาเติม
มัน เป็นสร้าง
คันว่าบ่มีปัญหาฝนฟ้าเนาะมันบ่ตกเราก็
แม่น ทางผู้เดินสร้างเด้อ
เฮ็ดเวียกได้สะดวก <laughs> สร้างบ่กล้วย
งามบ่งามกะติทางคุณเด้อ
<laughs> ตีได้ติ
สิพวกเมื่อแล้วบ่
หมอเสื้อผ้าผมเมื่อเด้อ
<laughs> นี่ภายในเราก็ ทาได้หลายเติบเลยยังแต่ด้าน ห้องนอน สองห้อง ด้านนี้ก็ยังบ่ทันได้ ติดยังบ่ทันได้ทา สร้างคาดว่ามื้อนี้สิแล้วบ่ภายใน
มื้อนี้บ่
สิแล้วบ่
โอ้มื้อนี้คือสิบ่อยากแล้วดอกมื้อนี้ต้อง
บ่อยากแล้วบ่
ต้องมื้ออื่นนี่แหละ
แล้ว
<laughs>
ห้องโถงนี่แล้ว
เออน้องชายว่าแล้ว
ห้องโถง
และแต่ห้องโถงนี่แหละสิแล้ว
เอาห้องใน
แล้วเพิ่นว่าเนาะ
มื้ออื่น
แล้วแต่ห้องโถงต่อภายใน
โอเคเนาะ
ห้องนอน
อันนี้ก็
มื้ออื่นเพิ่นว่า
ป้องกันได้ดีอยู่ สำคัญก็คือตัวนี้แล้ววงกบตัวนี้มันเป็นบานกระโดดเด้มันสำคัญตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็มันน้อยเฮารักษาง่ายอยู่ตัวเดียวตัวเดียวนี่
ป้องกัน
ได้เอาตรงยางมันยังมาติดข้างในแต่ก็โอเคอยู่ นี่แต่แล้วก็เจียตรงยางเนาะ ครับบ่เฮ็ดจังซี่ก็มันสิยากเวลาเราเก็บงานนะมันสิได้ไปไล่สีใหม่ เนาะได้ไปขัดไปถูคือแบบนี้แล้วเลยแต่แกะออกมาแล้วก็ถือว่าทาสีวงกบเพิ่มมาเลยเนาะแล้วก็แล้วจบบริบูรณ์
สีนี่เราทยอยเอามาเทื่อละหน่อย
มาแต่ละทางเนาะ
เพราะว่าหาเอามาหลายบัดเดียวก็ ถ้าบ่แล้วเอาไว้วางนี้ก็ย้านเสียเนาะ
เสีย
เราก็เลยทยอยเอามาเทื่อละถังสองถัง
ทากับบ่ได้อันนั้นเด้อเนาะบ่ได้จ้างเด้อบ่ได้จ้างสร้างก็อาศัยหมู่แล้วก็อาศัยน้องชายมาซอย
เฮ็ดกันเอง
ຊ່ອຍກັນເນາະ ຈ້າງຊ່າງກໍຄືວ່າອະໄລພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍເງິນບໍ່ຫຼາຍ ກໍເຮັດໄດ້ຊິບໍ່ນັ້ນ ເຮົາກໍປະຢັດງົບໄປຫຼາຍເຕີບ ຕ່າງຊ່ວຍເຫຼືອຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນນຳເນາະ ເພິ່ນ <laughs> ກໍຖ້າເຮົາຈ້າງຢ່າງດຽວມັນກໍຊິຫຼາຍບັດນີ້ກໍເນາະ ປະຢັດງົບປ້າໄປນຳເນາະ
แม่นแหละ
ຊ່ອຍ ກັນ ເຮົາກໍອັນໃດພໍເຮັດໄດ້ເຮັດນຳ ມັນກໍປະຢັດງົບໄປຫຼາຍເຕີບເນາະ
แม่น
<laughs> ອ່ະ ໄດ້ຕໍ່ໄດ້ຕົວນີ້
เอาบ่กุ้งต่อสมิง
ເອົາສະ ມິງມາຈັບຕົວນັ້ນນະ
นี่ก็ยังบ่ทันแล้ว ใช่
ວາງບໍ່ ມາຕັບໃຫ້ມັນຕົວກັນນະ
วางอยู่ ด้านนี้บ่
ກົມແລ້ວນະ ຊິມາ ອັນນີ້ກໍປ້ອງກັນໄດ້ຢູ່ປະມານ 80% ເນາະ
แม่นแม่น
ປະມານ 80% ບໍ່ເຕັມຮ້ອຍ ແຕ່ກໍຍັງໂອເຄຢູ່ ດີ
โอเคกว่าเฮาบ่ติดใส่เลยได้
ກວ່າເຮົາບໍ່ເຮັດຫຍັງເລີຍ
ถือว่ากันได้ หลายอยู่ แล้วแล้วเนาะตัวนี้
ເນາະ
แต่เฮาติดห้องนอน เฮาสิไล่ติดไว้เลยบ่กุ้ง
ໄລ່ຕິດໄປເລີຍ ກໍໄດ້
ติดไว้เลยเนาะ
ຜູ້ທາກະທາມັນຈັ່ງໄວ
นี่แต่คันว่า
ຜູ້ທາ ກະທາຜູ້ຕິດກະຕິດ
มื้อนี้บ่แล้วกลับมาต่อมื้ออื่น
น่าได้เป็น
ตัวนี้ก็แล้วแหละ ติดแล้วแหละ มีแต่ด้านนอกเนาะด้านนอกเอาไว้ต่อ อีกมื้อหน้า
ป้าบอกเนาะให้เก็บขอบก่อนคือป้าว่าเก็บขอบจากสีหน้าขอบไปเลยนะเก็บขอบก่อนแล้วจึงค่อยลงสีแล้วบัดนี้แล้วบ่กุ้งเก็บขอบคนเดียวแล้วบ่ทัน <laughs> ทางติดแล้วจะเก็บขอบแม่ก็เลยว่า ติดตัวนี้ซะนี่เนาะติดตัวนี้ใส่มันสบายแล้วก็ให้น้องกับบ่าวบ้วยสองคนนะเขาลงสีไปเลยแล้วไล่เก็บขอบตำลังหมดเลย เพราะว่าคันสีเก็บขอบไปแล้วให้กระทาตำลังนี่บ่ทันมันสิซ่า คือสิไว้เด้มองคนทางเดี๋ยวมีแต่เล็กๆน้อยๆแล้วเราก็เก็บไปเก็บขอบไปตามแต่ยังมันบ่เรียบ กะทีแรกก็เฮ็ดแต่ซะแล้วทางหน้านะเก็บขอบไปก่อน <laughs> แต่ว่าบ่ทันบ่ดิแล้วเขาสองคนเขาได้ยืนท่าพวกคุณดนเพื่อสิเก็บขอบแล้ววางไหลขอบ แต่ก็เลยว่าเอ้าเปลี่ยนแผนซะบัดนี้ให้เพิ่นเฮ็ดจังซี่ซะแล้วไปเก็บขอบตำลังเนาะ ก็ไวแน่
ก็ไว
โอเคอยู่บ่แต่ว่า
ไวเติบ โอเค
เนาะ
งาม โอเค เห็นแบบนี้แล้วก็
ไปที่เล่นนี่ฮะติดหากันแล้วแล้วทางนี้ก็มาให้พี่เลย
<laughs> ดีใจพี่น้อง
<laughs> บอกไว้ ไว้
มาด้านนี้แหละ
เออ
ไว
บ่ทันได้ไล่ขอบซะ มาเลย มาไล่ขอบไปแล้วตอนนี้
เปลี่ยนด้าน ฝั่งนี้เพิ่นทาแล้วเลย ช่างกล้วย <laughs> ตัวใดเป็นแบบเป็นตุ่มเป็นตอก็ขัดไปนำ ใช้กระดาษทรายขัดๆ แล้วจั่งค่อยลงสี มันจั่งงามเวลาเราลง ให้ซอยบ่ บ่กุ้ง
หือ
ให้ข้อยซอยบ่
อ๋อเป็นไง
สามีก็พอทาเป็นอยู่ได้ ทาสีก็ได้ เคยทาเฮือนอีพ่ออีแม่อยู่ สีรองพื้น เล็กๆน้อยๆก็พอเป็นอยู่แล้ว
พอได้ใช้กันได้เนาะ
พอได้ ซอยกันคนละหน้า ไวเนาะ มาต่อฝั่งนี่ละสิแล้วเลย
บ่กุ้งเฮ็ดหยังน่ะ
<laughs> บ่กุ้งเพิ่นเก็บขอบสี
อ๋อ เดี๋ยวขอบมือเจ้าแล้วละเอียด
<laughs>
งานละเอียดว่ะ งานละเอียด บ่กังเอ้ยบ่ได้ยินเสียง
คันเช้านี่หั้น
ว่าดูเป็นได้เมื่อยบ่
อากาศบ่อันครึ้มหั้น เฮาสิลงภายนอกก่อน
ด็อกเตอร์
ทีแรกว่าสิลงภายนอก แต่อันนี้มัน
เป็นจังไดด็อกเตอร์มันเกินนะ
ก็เลยเปลี่ยนแผนซะพี่น้องว่ามาลงภายในก่อน ย้านมันแบบฝนตกลงมาแล้วมันเสียหายหมดสีเฮา เฮ็ดภายในก็ดี มันก็แล้วไปนำ งามเด้ ไปลงสีแท้แฮ่งสิงามเนาะ
ซ้ำเดี๋ยวก็มางามบรรลุสีแท้ยังไง
งาม เอ้ย
งามแล้วบ่เนี่ย
<laughs> งาม งามแล้วเปล่า
เอาเบิ่งสีแท้พุ่นนะเอางาม
ลงสีแท้แฮ่งงาม สีเปลือกไข่ โว้ยมาทาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง <laughs> ว่าสีเฮือนเฮาสีออกมาเป็นสีแบบใดเนาะ สีงามหรือบ่
ไป ว้าว Amazing ได้
เบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวไปตะม่วน
แผนกเก็บงานบ่ทันเลยแผนกค่าไว้โหด
<laughs>
แผนกเก็บงานบ่ทันเลยแผนกเก็บงานบ่ทัน
ไว้ที่ทันนะ
สู้ๆเด้อเอากำลังใจเป็นกำลังใจให้
สองรุมหนึ่ง
สอง
สองลุมหนึ่ง
มันบ่แพ้ได้สอง สู้ๆสู้ๆ
สองลุมหนึ่ง
เฮ้ยมีแตก โอ้มีห้อยแตกเนาะ
อยู่สูงนะเพิ่นบ่กุ้งเก็บบ่ถึง
บอกกลางได้เปรียบนะบอกกลางบ่ต้องยิก
<laughs>
สูงพุ่น
บ่ได้เอามาใส่บ่แล้วก็
โอ้บ่
ขึ้นไปอันนั้น
ได้อยู่
ถึงนี้บ่น่ะ
เติมอยู่เติมอยู่ ได้อยู่เติมอยู่ บ่ได้เก็บบ่ได้ก็พากับบอกกลางตัดต่อ บอกกลางสูงกว่า
ยังก็ อันทหารกับตำรวจนี่
อ่า
เนี่ย
โอ้
หาที่ทหารก่อฝากตำรวจสารเจ้าก็
เนอะหักตีทหารกอ
บ่แม่นบ่แม่นอันเทียดเฮือนน่ะนะ
ไป
เฮือนที่ทหารก่อฝากตำรวจโบกต่อเด้อว่าได้ เข้าใจบ่
<laughs>
โบกผ่านเด้
โอ้ป่า
เออ
เฮ็ดบ่แล้วแหละ
เฮือนที่ทหารก่อน่ะฝากให้ตำรวจน่ะโบกผาต่อเด้อ
ฝากต่อให้โบก <laughs>
แล้วก็อีกหนึ่งยังก็นี่นะ
สร้างว่า
ฮักยังก็บ่ได้ลืมแล้วก็อะต่อ
โอ้ยบ่เป็นแล้วบ่เป็นแล้ว
ฮั กที่
ทหารกอ
ฮักที่ทหารก่อฝากตำรวจสานต่อเด้อว่าคำคม
คำคมแต่ละอย่าง
บ่แล้วก็ไป
ว่าแล้วก็ไป
บ่แล้วเลยเวียกมื้อนี้ไป ไปบ่แล้วเวียก
อยู่ต่ำเลย
ได้อยู่นานแล้ว
ให้หนุ่มๆเพิ่นเฮ็ดเวียกไป สมิงก็สิเก็บภาพบรรยากาศ
ไม่เกินแดนหอก
ให้พี่น้องได้เบิ่ง อ้าวสู้ๆเด้อ สิแล้วแหละ
ว่าแล้วก็ไป
ห้องโถงเฮาสิแล้วแล้ว เหลือแต่ฟังเบิ่งนี่แหละ
สู้ๆสู้ๆผู้เก็บงานสู้ๆผู้เก็บงานสู้ๆ
<laughs> สู้ๆสู้ๆ
เอาได้
แล้วไว้ก็น่าสิได้ต่อห้องนอน เฮ็ดค่ำบ่มื้อนี้
โอ้ขาเลย
เฮ็ดค่ำบ่หรือว่ามื้อตะเว็น
เฮ็ดคำบ่ได้มันบ่เรียบเลยตัวนี้
ในหัวยังติดเลยฮะ
โอ้
ยังติดหัวมั้ง
แม่นเนาะ
ทาสีกลางคืนบ่ได้
เห็นบ่ เห็นบ่ ยังติด
<laughs> โอเคน้องชายว่าทาสีกลางคืนบ่ได้
ในแขนนี่ ในแขนยังติด
เอองามงาม
แม่นเนาะมันเป็นงานที่ละเอียด
ในส่งก็ยังติดเลยฮะ
เหมือน ยัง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 
สีติดทรง
อันนี้ก็มี ยัง
ยังยัง
บ่เศร้า
ไม่หยุดอยู่ ยังไม่หยุดท่าแต่กัน
ยังบ่เศร้าอยู่เลยเพราะว่าอะไรมันเป็น
ลงสุดขึ้นสุดกว่า ตลอดเวลา
ของโตนี่แล้วมันก็ไล่อยู่แล้วของโต
อันนี้มันเป็นลายเป็นทุ่ม
แล้วใส่ มันจะมา
ครับที่ไอ้ขอฝากเขาสานต่อในเถอะวันละกับไป
ต้องเวลาเวลา เวลาเวลา
วันละกับไปวันละจะเราไปตลอดเลย
เรียกบ่แล้วจะเทือแล้วบ่ละไป
อารมณ์ให้ได้บ่ได้
ก็ เออ
มาอะไร
ยองชูเด้อ
<laughs>
เด้อ
ตำข้าว ตำข้าวนะยังสูงจัง
สองหนุ่ม
มีเวียกย่อไม้ลิ้นแล้ว
<laughs>
ไป ไปไปเอา
ไปเอามาตั้งไว้ ขึ้นบัดเฮาเก็บสีอยู่ด้านบนมันบ่ถึงเด้มันสูง
ไปไป
เลยต้องใส่ตัวนี้
แข็งเลย เดี๋ยวพอได้ทำสุดตรงอย่างเลย
อะไร
เอาเขาจะได้นอนลงบ่
ตรงอย่าง
เงียงเขา
เงียงเข้า
ว่าบุญเงียงข้างเขา
รับไม่ทันนะ
ใส่ลูกวะ
คอย <laughs> ได้อยู่บ่
ได้ปะ
ที่แรกว่าสิใส่ตัวนี้มาตัวนี้ค้ำ แต่ย่านเวลาเราค้ำแล้วมันสิอันนั้น มันสิไปทับกับสีที่เราลงอะนะ มันสิบ่งามก็เลยเอาตัวนั้น ใส่มาตัวนี้เหยียบบ่กุ้งมันก็สิสบายบ่แล <laughs> อยู่ใส่ก็บ่ถึงเนาะ
สูงโพด
<laughs> มันสูง สบายแล้วบัดนี้
นี่จ้ะ
ยังบ่อยากถึง
ยังบ่อยากถึงบ่
โอ้ยต่อไม่
มีแต่สิยืนแล้วบัดนี้
ต่อไม่มาต่อ
ตามขอบมันทาบ่ได้ บ่กุ้งเป็นคนไหลเก็บ
เรียบร้อยแล้ว
โอเค สู้ๆ มีแต่ว่าสู้ๆ
สู้ๆคือเก่า
<laughs> สู้ๆ สู้ๆคือเก่า
อายุบอกป่วยบ่ทนแดด
<laughs>
บ่ถึงแดดแห้งมัก
บ่
บ่กล้วยแล้วก็ทนแดด
<laughs>
ทนแดดทนฝนแต่ทนคนหัวใจไม่ได้ บอกแล้วก็ไป
แบบใน TikTok อะบ่
ไป
บอกกล้วยเพิ่นว่าอยากเป็นผู้บ่าว
ไปใส่
สีผิวแอฟริกา สีดำๆ
คือแล้ว
<laughs> คือบ่
คือแล้ว
ผู้สาวมักว่าซั่น
ไปเลย ทนแดดทนฝนนี่มันแต่ทนคนหัวใจบ่ได้
<laughs> เจ้าฮะ อบผิว
ไป
สีแล้ว
ห้องโถงก็ใกล้จะแล้วแหละถือว่าไวเติบมื้อนี้พี่น้อง ลางเทื่อก็อาจสิได้ต่อห้องนอนสองห้องเลย สู้ๆเด้อ สู้ๆ <laughs>
โอเค แล้วแล้ว
สิแล้วแหละพี่น้องห้องโถงเฮาถือว่าไวเติบมื้อนี้ ก็แม่นบ่ได้จ้างสร้างเด้อพี่น้องก็ให้อันน้องชายกับหมู่ของมากุ้งเพิ่นมาซอยบัดแล้วก็ให้เพิ่นกินน้ำกินในน้ำใจพี่น้องก็ให้เพิ่นเล็กๆน้อยๆก็แม่นบ่ได้จ้างสร้างก็แม่นพากันเฮ็ดกันเอง เอ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อเพราะว่าสามิงก็สิไปซอยทางนั้นพี่น้อง ซอยจับนั้นจับนี่ทาสีบ่เป็นกะซอยแนวที่เราซอยได้กะคลิปนี้กะขอลาไปก่อน ขอขอบคุณขอบใจพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมที่สำคัญบ่ข้ามโฆษณาขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้าสบายดี